ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะลุงช่างพาย้ายอีกแล้วนะคะ เพื่อความสวยงามโล่งสะอาดนะ เราก็จะมาเก็บทำความสะอาดนะคะทุกคน
ย่อยืนยังสลังนครมาดาลย่อยืนยังสลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตาที่เสิร์ชพันนาคา โมปาริจิตนิมิตโอ จำปาดงคงเสื้อโคกสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาเรื่องลือ สัจจาแม่นมัน หมายเซินประวัติไทย
อ่าใส่ผ้าบ่
แท้ไทย
ลูกตาเนี่ยป้วน
องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อปลาไม้บ้านไทยย่อจีดีวันนั่งนอง หอม
น่าเห็นไหม ปลูกต้นไม้ได้อีก สุดยอดความคิดความคิดไม่เลวเลยนะ มามามึงตั้ง
บัดนี้
ใหญ่แล้วนี่สองกลางนะ
ราชนาตยามณีดวงเป็นเตบารเกตแห่งองค์โกปาริเกตนาคราช
สองกลาง
พบเป็นปราชญ์เมตนี พบมีมกข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชพระเจ้าเขื่อนยักษ์เกลา เนา นางประตูทองหองปาศาสตร์บาดาลมโน ของพระโรมหงอาจมีเสนา มาคนเฝ้า ว่าเสือ เบิกบาย สี สู่ขวานพระโพมี ตัวเมืองแก้วโก ปากเสใสว่ามา ลือ ขวาน
ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์
โอมสันโต เย็น ฟองเย็นเสียง เป็นเสียงขึ้นเสียงไทย สายยินอยู่ ของสนสาวเสือเกือควรบนนุนนำ วอนโป สู้คำนำศรัทธามาโฮมบน คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเข้า คง คา สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เท
ปักยังเป็นยังอะไรแบบนี้
พดา
ต่อเนาะ มันเป็นหัวอ้อม ฟางโค้งสไลด์ท่านเลย อาชีพเนี้ยตรงที่เก่าเนาะ
เอามุมนี้ออกลุงโล่งสวย
ไหน
มุมนี้เลย
ก็เดี๋ยวจะออกอยู่แล้วเดี๋ยวต้น ไทยเกาหลี ออกมั้ง
เอาอันนี้ออกเนาะ
เอาออกมันก็ เพราะมันจะต้องเปิดเป็นห้องน้ำ
อืม
ดูก่อนถ้าว่าออกแล้ว
ถือว่าไว้ตรง หน้าห้องน้ำบ่
จะไว้บังห้องน้ำ
เออ มันไม่ต้องโล่งมากเกินไป
เอาตรงนั้นเอาตรงนั้นออกก่อน ไม่ ก้นหลุมเป็นยังไงท่านเลยนี่บ่ ก้นมังกรลูกออกข้างๆเสียม
อ่า
วายเอาเสียมดิ
โอ้ย
วาย
นี่เหรอ
รายการ
ทำนี่บ่
พอแล้ว จะตั้งมันอยู่ก็ถือว่าแล้วจะกับจอกจอกจอกควนหินหน่อยๆห้าพันลงแล้ว รับดินนะ ห้าพันห้ามันเองนะ เราพูดเองกัน ข้างล่างเราควรมาข้างล่างเลย
เออถอดแน่ย่างย่างไอ้นี่สวิตช์มา
ว้าย วนสวิตช์ทุกคนมันพ้น สวิตช์ทุกคนมันพ้น โอ้พอดีมันเคย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมา
โอ้มี เอฟ ซี มาไหว้องค์ปู่ด้วยนะคะด้านบน นู่นนะคะ เอฟ ซี มาไหว้องค์ปู่ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะลมหนาวเย็นนะคะ ก็มี เอฟ ซี นะเดินทางมาไหว้องค์ปู่ ขอพรนะคะ เอามาจากไหนอีกนั่น เอฟ ซี มาจากไหนเนี่ย โอ้ยใส่หมวกอีโม่ง ใส่ใส่หมวกใส่แว่นตามา สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจใส่ อ๋อ อันนี้กันแดดใช่ไหมคะ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ กันแดดเนาะ แดดมันร้อน
มีร้านก็อยากอยากมา โทษทีครับ
ค่ะค่ะ
ไหนใช่ไหม
นี่ค่ะ ลุงช่างนี่
มีร้านร้านร้านอยากอยากมาเจอครับขออนุญาตลุงพลสักหน่อยนะครับ
ครับ
<laughs> หลานอยากเจอ หลานอยากเจอ
สวัสดีครับเออ
ค่ะ
นี่นี่นี่ตัวจริงเลยนี่
เป็นไง เจออุ๊ย
อ่ะมาถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปให้รูปหน่อยเร็ว
ไปถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปไว้กับ
อ๋อ เพิ่นถ่ายให้ลูกก่อน
หนึ่งสอง
อุ้ย เก๊กท่าอยู่ใกล้ๆลุงก็ได้แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ไม่ต้อง
มาพี่แอนเอากล้องคุณถ่ายหน่อย
มามามาเดี๋ยวรู้ถ่ายให้มา
ครับผม
เอาไอโฟนเขาถ่ายครับ มาพี่เข้ามาครับ
มาพี่เข้าไปเลย
อนุญาตเลยครับ
ผีถอดหมวกก่อน
ทำไม ทำไมเหมือนเหมือนเหมือนคนอย่ามาป้นเรายังไงอย่างนั้น
ปอปอสวัสดีครับโรค
เออ เหมือนคนอย่ามาม่วน
เลย
โทษทีโทษทีครับ
เลย
ครับ
เอา
ครับ
เออ เอา ถ่ายภาพนะคะ หรือถ่ายวิดีโอ
เอาทั้งสองอย่างเลยก็ได้ครับ
ภาพภาพ
อ่า ภาพก่อนเนาะ เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ วิดีโอหนึ่งวิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเค
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากโคราชครับอำเภออำเภอชุมพวงครับ
อืม โอ้ มาไกลเนี่ย
มาหาพี่ชายอยู่ใกล้ๆ
<laughs> ถ่ายรูปกับลุงก็ได้นะคะอ่ะถ่ายรูปกับลุงค่ะ อืม
ตามสบายนะครับนู่นขึ้นไปบนเลยลูกไป
ครับ เออมาถ่ายรูปข้างบนด้วยนะครับขออนุญาตเลยนะครับ
ไปลอดองค์ปู่เลยไปลูกไป
<laughs>
สาธุใส่ปู่เลยครับครับยินดีครับ
ป่ะเดี๋ยวแอนถ่ายรูปให้ขอบคุณ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับครับ
มากค่ะขอบเดี๋ยวแอนถ่ายให้มา ค่ะ
เอ๊ะป้าแตนไม่อยู่นะครับ
ป้าแตนนู่นทำรั้วอยู่นู่นครับนู่น
อ๋ออยู่ข้างหลังเลยครับอ๋อ
ครับ ไปเจอได้เจอได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ต้องขับรถอะไรมา
ค่ะ
รถยนต์อยู่ครับ
รถยนต์วิ่งเข้ามาก็ได้ครับเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
มันมีลานจอดอยู่ข้างในอีก
อุ้ยแดดร้อนคักเนาะ
ครับ
เอาหนึ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ผม
หนึ่งสองสามค่ะ
แดดร้อนคัก
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน มากๆค่ะ สวัสดี